ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ ดอกเตอร์สมิทในช่วงที่สองแล้วนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะพร้อมเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนนะครับที่หลายๆคนมองข้ามกับน้องออมพัฒสอนนั่นเอง
ค่ะ หนูยกมือเลย
นะ
คือถ้าวันนี้ไม่ได้มาคุยกับพี่โอ๊คนะ
อืม
ก็จะไม่รู้เลยว่าแบบบางโรคมันน่ากลัวมากเลยอะคือการป้องกันไว้ก่อนมันดีกว่าจริงๆอะค่ะ
อืม ใช่ไหม มีพาสปอร์ตแล้วมีตั๋วแล้วนะมีเงินแล้ว
ใช่
<laughs> นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยอย่างเมื่อช่วงที่แล้วนะครับเราได้ทิ้งท้ายไว้ว่ามีวัคซีนกลุ่มหนึ่งนะที่ซีเรียสมากขนาดว่าถ้าไม่ฉีดไปเนี่ยนะไม่ได้มีใบรับรองว่าฉีดเรียบร้อยแล้วไม่ให้เข้าประเทศเขาเลยนะครับ
ค่ะ โหขนาดนั้นเลยนะคะ
เออนะเคยได้ยินโรคไข้เหลือง
ไข้เหลืองนี่มันคล้ายๆคล้ายๆดีซ่านไหมคะ ตัวเหลือง
Yellow Fever ดีซ่าเนี่ยแปลว่าตัวเหลืองนะครับส่วนไข้เหลืองนี่คือการติดเชื้อนะครับที่ทำให้เกิดไข้นะคนไข้ก็จะซึมนะครับอ่อนเพลียมากเป็นไข้สูงทานอาหารไม่ได้นะครับสุดท้ายนะครับจะนำไปถึงอาการตับเนี่ยล้มเหลวนะครับทำให้ตัวเหลืองทั้งตัวนะครับเป็นอาการดีซ่านี่แหละเราก็เลยเรียกมันว่าไข้เหลือง
ๆอ้อ ค่ะ อืม อื ม อ๋อ คือแล้วไข้เหลืองนี่เราเป็นกันได้ยังไงอะพี่โอ๊ค
จริงมันเป็นโรคติดเชื้อนะครับมีระยะฟักตัวประมาณ สามถึงหก วันโรคนี้เนี่ยโหการรักษาทำได้ยากมากครับและผลการรักษาก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับเพราะว่าในคนที่เป็นเนี่ยนะเสียชีวิตถึง
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อุ๊ยเยอะนะห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ
ก็ถือว่าเยอะนะหลายๆประเทศนะครับก็เลยแนะนำไว้เลยว่าควรจะฉีดวัคซีนป้องกันไข้เหลืองไว้ก่อนเลยนะครับเช่นประเทศในแอฟริกานะอย่างเอธิโอเปียนะครับเคนยากานาโซมาเลียแทนซาเนียแล้วก็แคเมรูนครับ
อือฮึ ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าฟากอเมริกาใต้ก็มีหลายประเทศด้วยกันนะครับได้แก่บราซิลโบลิเวียเปรูเอกวาดอร์ปานามาโคลัมเบียเวเนซุเอลา
โอ้โฮหลายประเทศเหมือนกันนะ
อ่า ใช่ปกติไข้เหลืองเนี่ยนะครับฉีดก่อนไปสิบวัน
อ๋อ
นะครับ
สิบวันสิบวันโอเคสิบวันนะคะคุณผู้ชม
อ่า ฉีดไว้ก่อนเลยนะครับถ้าไม่แน่ใจไปหาข้อมูลได้นะครับที่
อืม ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ซี ดอท จี โอ วี สแลช ทราเวล
อืมได้เลยเข้าไปเช็ครายชื่อประเทศดูก่อนว่าเอ๊ะใช่ประเทศที่เราจะไปหรือเปล่านะคะ
หรือไม่ก็ไปหาคุณหมอทางด้านนี้เลยครับ
เออถูกต้องมีอีกไข้หนึ่งค่ะไข้กาหลังแอ่น
อืม เคยได้ยินไหม
ออมเคยได้ยินแต่ว่าออมไม่แน่ใจความร้ายแรงของมัน
อันนี้ ครับ ไข้กาหลังแอ่นเนี่ยนะครับเป็นไข้สมองอักเสบอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับก็เป็นการติดเชื้อนะครับแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ทำให้เกิดอาการมีเลือดออกใต้ผิวหนังด้วยนะครับ
โอ้
มีการอักเสบของระบบประสาทก็เป็นเยื่อหุ้มสมองอัก้เสบครับ
โอ ค่ะ
อันนี้ก็รุนแรงถึงเสียชีวิตได้เหมือนกัน
ใช่แล้วโอ้โหอย่างนี้ออมไม่ได้แล้วออมต้องป้องกันไว้ก่อนแล้วล่ะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องเดินทางอีกพี่โอ๊คเร็วๆที่ออมบอกคือเร็วๆเนี้ย
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะอ่ะปีนี้เดี๋ยวต้องไปไหนบ้าง
ปีนี้เลยที่แน่ๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมีไปสวิสแล้วก็แน่นอนว่าในแถบเอเชียเนี่ยออมต้องไปแน่นอนอยู่แล้วโดยปกติอะค่ะ
อีกกี่ทริป อ่า ในฐานะที่วิถีชีวิตของน้องออมเนี่ยนะแหวกแนวนิดนึงเหมือนกันนะพี่ว่าไปเจอกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ไปปรึกษากันเลยว่าไลฟ์สไตล์แบบเราเนี่ยก่อนไปประเทศอะไรต้องฉีดอะไรบ้างดีไหมครับเดี๋ยวไปคุยพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ดีมากเลยค่ะ
นี่แหละครับน้องออมครับในๆข้อสงสัยเยอะขนาดนี้นะพามาพบกับท่านอาจารย์เลยดีกว่านะครับอาจารย์อนุมาครับสวัสดีคร
ค่ะ ใช่ อ๋อได้ค่ะสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ับ
่ะ
น้องผมวันนี้นะครับแหมมีปัญหาเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศ
<chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าไปหลายประเทศเลยแล้วก็ต้องไปที่แปลกๆด้วยนะบางที
อืม
นะครับ
อืม ไปชนบทอยากแนะให้คุณหมอแนะนำหน่อยค่ะว่าแบบช่วงนี้อ้อมจะไปแบบแถบเอเชียเยอะค่ะจีนแบบญี่ปุ่นเกาหลีอะไรแบบเนี้ยค่ะต้องมีวัคซีนหรือมีโรคอะไรที่เราจะต้องระวังใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จะต้องระวังในช่วงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่า หนึ่ง น้องออมจะไปที่ประเทศไหน และประเทศนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะไปเนี่ย
ค่ะ
โอ้โฮ ชนบทมากแค่ไหนต้องบุกตะลุย
อ่
อืม
ป่า adventure มากหรือเปล่านะคะ
า
ช่วงนี้เนี่ยที่แน่ แน่นอนเลยที่กำลังดังมากๆในระหว่างจีน ไต้หวัน หรือแม้กระทั่งที่ญี่ปุ่นที่เริ่มมีการ report แล้วก็คือเรื่องของไข้หวัดนก เราก็ควรต้องระมัดระวัง ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะยังไม่มีวัคซีนที่ป้องกันไข้หวัดนกได้ตรงๆก็ตามอะนะคะ
ค่ะ
แต่เราก็มีวัคซีนตัวอื่นๆที่เราควรจะต้องฉีดก่อนไป
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะ
อืม
อืม
คะเพื่อป้องกันไม่ให้ไข้หวัดนกกับไข้ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมารวมกัน
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ป้องกันไม่ให้การรุนแรงของโรคหรือว่าการระบาดของโรคเนี่ยมันไปเร็วมากเกินไป
อ๋อ
คิดว่าน้องออมนี่ก็น่าฉีดเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
เขาไปบ่อยมากเลยค่รับอาจารย์
ถูก บ อยๆใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ
และกลุ่มนี้ทั้งนั้นเลย
ไปบ่อยเนี่ยค่ะแนะนำเลยค่ะว่าวัคซีนตัวแรกเลยที่จะต้องฉีดก่อนเลยก็คือเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะคะ
ค่ะ อ่ะหนึ่งละ
อืม
แล้วก็อะไรอีกถ้าสมมุติว่าเรามีประวัติที่จะต้องเดินทางไปเข้าป่าอาจจะต้องมีถูกสัตว์กัดเราต้องป้องกันเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้า
ค่ะ อ่า
โรคเกี่ยวกับเรื่องของบาดทะยักต่อมาก็คือเรื่องของไวรัสตับอักเสบ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าบางทีความสะอาดของแต่ละที่อาหารแต่ละ
อื ม
อืม
ที่อาจจะไม่ถูกสุขลักษณะมาก
ครับ
ค่ะ
อืม
นัก เรื่องของไวรัสตับอักเสบไม่ว่าจะเป็น เอ พวกนี้มันจะถ่ายทอดกันทางการรับประทานอาหาร
อืม
อ๋อ
เราก็ควรต้องฉีดวัคซีนเอาไว้ด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ บี ด้วย
ค่ะ
นะคะ
อยู่แบบนี้
เออจริงๆถ้ารู้ก่อนน่าจะพามาฉีดแล้วอย่างถ้าเกิดเรามีโรคประจำตัวอยู่อย่างเช่นแบบภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยล่ะ
อืม
ค่ะ
คะคุณหมอ
ฉีดได้ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้หนูเพิ่งคุยกับพี่โอ๊คเนาะเรื่องเอ่อโรคพิษสุนัขบ้าที่เราคุยกันว่าเอ๊ะส่วนใหญ่จะได้ยินว่าต้องว่าจะต้องฉีดทีหลังแต่
อืม ใช่
ค่ะ
จริงๆควรจะฉีดป้องกันก่อน
อืม
เรามีทั้งฉีด
มันจะดีก่อน
ถ้ามีความเสี่ยงอืม
ก่อนแล้วก็ฉีดหลัง
คือฉีดก่อนหรือฉีดหลังผลที่ได้มันเหมือนกัน
สมมุติไง
ไม่แตกต่างกันค่ะแต่ว่า
ไหมคะ
อืม
ถ้าจะฉีดหลังแนะนำว่าเมื่อถูกกัดแล้วควรจะต้องรีบไป
อ๋อ
ใช
ฉีดให้เร็ว
่
อืมใช่
ที่สุด
ได้เห็นน้องออมถามเหมือนกันใช่ไหมว่าเฮ้ยเราต้องเตรียมตัวสิก่อนไปเนี่ย
ไหม เออ ใช่เพราะว่าคุณหมอคุณพี่โอ๊คก็บอกแล้วว่าเนี่ยมันจะต้องมีระยะเวลาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ละวัคซีนแบบกว่าจะมันจะแบบได้ผลอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ เอ่อ ใช่ค่ะ เพราะว่าพอเราฉีดวัคซีนไปเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ใช่ฉีดปุ๊บ ภูมิฉันจะ
อืม
บินเลย
บรร อา
พรุ่งนี้ละกัน
สามารถสั่งได้ในวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาอย่างเร็วที่สุดก็คือประมาณ
เออ
สอง สัปดาห์
โอ้โ
แต่ว่าวัคซีน
อ่า
ห
บางชนิดเนี่ย โดยเฉพาะวัคซีนเรื่องของพิษสุนัขบ้า
ค่ะ
เราต้องทำการฉีดก่อนที่จะไปเนี่ยถึง สาม เข็ม ก็คือประมาณ สามสัปดาห์มันถึงจะเริ่มออกฤทธิ์นะคะ
อืม
อืม
อ่ะเต็มที่เดือน
อาเดือน
นะครับดีที่สุด
หนึ่งใช่ถ้ารู้ว่าเดือนหน้าต้องเดินทางควรจะ
หนึ่งค่ะ
เออ
ต้องลองปรึกษาคุณหมอแล้ว
มาเถอะนะครับ
ค่ะ
เออ
ท่านอาจารย์ครับมีคนไข้ที่ไปติดโรคมาจากต่างประเทศอาการหนักๆเข้ามารักษาบ้างไหมครับ
หนักๆเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่ามีแน่นอน
อืม
อย่างเช่นเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยที่
อืม
อ้าวเหรอครับ
เจอเยอะมากเลยตอนนี้ก็คือเรื่องของไข้หวัดใหญ่
อ
อ่า
นะคะ แต่ว่ายังไม่เจอเห็บมรณะนะคะ
ืม
ครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยอาการมันก็รุนแรงตั้งแต่น้อยไปจนถึงมากแต่
เมื่อกี้นี้คุณหมอพูดชื่ออะไรมาหนูตกใจเห็บมรณะเหรอคะ
อืม มันเป็นเห็บอืมเห็บ
เหมือนเห็บป่า
เห็บป่า
ป่า
ใช่
อ๋
ครับ
ค่ะ
อ
เป็นเห็บที่อยู่ในป่าเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
อืม
มันก็จะปล่อยเชื้อไวรัสออกมาชนิดหนึ่งที่ทำให้คนไข้เกิดอาการเหมือนกับ เอ่อ เป็นไข้หวัดนำมาก่อน ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว
อื ม
ต่อมาก็มีอาการทางปอด
ครับ
อาจจะไป
ค่ะ
ครับ
ที่ตับไตแล้วก็แย่ได้
อืม เอาละครับตอนนี้อยากให้ท่านอาจารย์แนะนำนิดนึงดีกว่าครับสำหรับสมัยนี้เนาะคนเราชอบเดินทางครับทั้งไปทำงานทั้งไปท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เรามีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะไปเดินทางประเทศต่างๆครับ
ก็คือเริ่มต้นเลยคือรักษาสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์
อืม
แล้วก็รักษาให้สวย
ให้สวยแบบนี้
เยี่ยมไปเลยค่ะรักคุณหมอ
เหรอครับแล้วก็
สวยและหุ่นดี
ค่ะ
จบนะครับเรียบร้อยจบครับไม่มี
แบบนี้
อย่าเพิ่งสิต้องมี
อะไรเอาเหรอ
ยังไม่หมด
โอเคเอา
อีก
ค่ะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราเตรียมตัวพักผ่อน เตรียมตัวก่อนที่เราจะเดินทาง
ครับ
อย่างเช่นออกกำลังกายนะ พักผ่อนให้เต็มที่ก่อนที่เราจะเดินทางก็จะทำให้เราอยู่ได้ตลอดทริป
อืม อืม อืมแน่นอน
อืม
ครับ
อันที่สองก็คือว่าก็ต้องมีการเรียนรู้ก่อนว่าทริปที่เราจะไปเนี่ยมันบุกป่าฝ่าดงอันตรายมากแค่ไหน
คุณจะไปทำอะไรนะครับต้องรู้ก่อนนะครับ
ถ้าสมมุติว่าเราต้องเข้าปงเข้าป่า
คุณจะไปฝึกสุนัขป่าหรือเปล่า
อืม
เราอาจจะต้องมีเสื้อแขนยาว
อืม
เอ่อ ยาทากันยุงนะอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรามีโรคประจำตัวอยู่ เราก็ควรที่จะต้องพกยาติดตัวไปด้วย
ครับ
อืม
รวมถึงยาสามัญประจำบ้าน อย่างเช่นพวกยาแก้ปวด ยาแก้ท้องเสียยาทำแผลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ
โอ้ อา ค่ะ
หรือว่าทำความสะอาดแผล
ค่ะ
ยังไม่หมด
อืม
แล้วก็ต้องมีเรื่องของ
ยังไม่หมด <laughs> ตกใจ
โอเค
โอเคค่ะ
เรื่องของวัคซีน
อา
ครับ
ใช่ไหมไหนๆวันนี้
ค่ะ
อืม
เราก็มาถามเรื่องวัคซีน เพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
เราก็ดูเลยว่าเขาบางประเทศเขาจะมีข้อตกลงเลยว่าคุณจะต้องมาฉีดวัคซีนก่อน
อืม
ถ้าเราไม่มีใบที่ฉันได้รับแล้วเนี่ยก็สรุปซื้อตั๋วฟรีใช่ค่ะ
อืม อืม เชิญกลับ
เขาให้กลับจริงๆใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
อาจ
อื
<laughs>
ริงๆ
ถูก
มต้องเช็คข้อมูลให้ดีๆ
อย่างที่บอกเลยทีเดียวนะครับนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆแต่ท่านอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ยังอยู่กับเรานะครับเพราะในช่วงหน้านะครับมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนแล้วก็การเดินทางนี่แหละต้องติดตามในช่วงออนไลน์คลินิกสักครู่เดียวครับ
อืม
Doctor Smith.